วันนี้นายกมีการประชุมกับเลขาธิการสมช.ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ ประเด็นสำคัญคือเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ แล้วก็ระบุด้วยนะคะว่าจะมีเรื่องของการพูดคุยประเด็นการสกัดกั้นนะสกัดกั้นเรื่องของน้ำมันในการขนส่งไปยังกัมพูชา
อืม
นายกระบุนะคะว่าเชิญคุณฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสมช.เข้าพบ เนื่องจากวาระที่ต้องหารือเป็นเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชา ทั้งการส่งยุทธปัจจัยต่างๆทางทะเลต้องสกัดให้ได้มากที่สุดรวมถึงประเด็นที่ไทยสามารถตรวจยึดขีปนาวุธต่อต้านรถถังนำวิถีจากกัมพูชาได้ เอาไปฟังเสียงนายกค่ะ
ผมคุยกับเลขาสมช มันเรื่องของความมั่นคงนะครับ ครับ
ท่านมีรายงานข่าวนะคะว่าทางนะคะรับจ้างเข้ามาในพื้นที่ส่วนอยู่ที่ไม่ใช่ชายแดนนะคะอย่างใจกลางโคราช
ก็ให้ติดตามอยู่ฮะให้ติดตามอยู่
ท่านนายกคะเรื่อง เฝ้าระวังพื้นที่
ไอ้เรื่องเฝ้าระวังเราเฝ้าระวังทุกพื้นที่อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวกองทัพก็ต้อง นำเสนอ ขึ้นมา เดี๋ยวก็ผมผมก็จะมีการ เอ่อ เขาเรียกนัดนัดหารือกันอยู่เรื่อยๆ
นายกพูดถึงประเด็นการไปรับคนไทยที่ติดค้างอยู่ที่ฝั่งกัมพูชาด้วยนะคะ ตอนนี้เริ่มมีแนวคิดเรื่องของการเหมาเครื่องบินพาณิชย์ไปรับ ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการ ส่วนประเด็นจะมีการขยายพื้นที่ประกาศกฎอัยการศึกหรือไม่ ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะคะ แต่คิดว่าคงไม่ถึงจุดนั้น นายกเนี่ยไม่ตอบคำถามประเด็นที่ถูกวิจารณ์ว่าการเปิดตัวสสณเวลานี้ไม่เหมาะสมเนื่องจากชายแดนยังมีการปะทะกันอยู่ค่ะ
อืม ครับ